เอาละครับ ลองคิดภาพตามกันดูนะ เป็นการ crossover ที่แบบว่า บ้าระห่ำที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลย จะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าเครื่องจักรสังหารจากอนาคต ใช่ครับ Terminator ดันถูกส่งไปบัญชาการรบในสงครามที่เดือดที่สุดของนักรบสปาร์ตันในเรื่อง สามร้อย โอ้โห แค่คิดก็มันแล้ว คือเรื่องมันเป็นงี้ครับ ถ้า t-800 เนี่ยไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อฆ่าซาร่าคอนเนอร์ แต่ดันวาร์ปมาผิดที่ผิดเวลา แล้วต้องมารับบทเป็นผู้นำทัพสปาร์ตัน สามร้อย คน แทนกษัตริย์เลโอนิดัสล่ะ โห บอกเลยว่าตำนานที่เรารู้จักกันดีเนี่ย เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือแน่นอน มาดูกันเลยดีกว่าครับว่า เรื่องราวจะเป็นยังไง โอเคครับ เข้าสู่เรื่องราวกันเลย อย่างแรกเลยก็คือจักรกลสังหารปะทะเปอร์เซีย คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มมาจากความผิดพลาดครั้งใหญ่ของสกายเน็ตเลยนะ ที่ดันคำนวณพิกัดเวลาย้อนอดีตพลาดไปหน่อย เลยส่ง t-800 ย้อนเวลาไปไกล ไกลแบบว่าไกลเกินเบอร์ไปเยอะเลย คือแทนที่จะไปโผล่ปี หนึ่งเก้าแปดสี่ พี่แกดันไปโผล่ตั้ง สี่ร้อยแปดสิบ ปีก่อนคริสตกาลใช่ครับ อ่านไม่ผิด แล้วไปโผล่ที่ไหนรู้ไหม ช่องเขาเทอร์โมพิลีเลย ที่ที่กำลังจะมีสงครามครั้งประวัติศาสตร์พอดีเป๊ะ ภารกิจของมันเลยเปลี่ยนไปเลย จากที่ต้องไปไล่ล่า กลายมาเป็นผู้ปกป้องซะงั้น จากมือสังหารกลายมาเป็นแม่ทัพนำนักรบสปาร์ตัน สามร้อย คนสู้กับกองทัพเปอร์เซียที่แบบมหาศาล เอาละครับ มาถึง part ที่ สอง นี่คือสปาร์ตาฉบับจักรกล คือพอเครื่องจักรต้องมารับบทเป็นกษัตริย์เนี่ยนะ โอ้โห ไอฉากเผชิญหน้าครั้งแรกที่ทุกคนจำได้แม่นเนี่ย มันเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลยครับ ลองนึกภาพตรรกะเย็นๆของเครื่องจักรมาเจอกับการทูตยุคโบราณ มันจะเป็นยังไงล่ะทีนี้ คือตอนที่ทูตของเซอร์ซีสเดินเข้ามาพร้อมกับคำขู่แบบหยิ่งๆอะนะ ผู้นำคนใหม่ของสปาร์ตาเรา ยืนนิ่งกริบเลยครับ ไม่มีความโกรธ ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแต่ตาแดงๆที่กำลังสแกน วิเคราะห์ภัยคุกคามตรงหน้าแบบโคตรนิ่ง ทูตเปอร์เซียก็แบบ เฮ้ย ทนไม่ไหวแล้วโว้ย เจอความนิ่งแบบนี้เข้าไป เลยตะโกนลั่นออกมาเลยว่า นี่มันบ้าไปแล้ว แต่ t-800 เราไม่ได้ตอบกลับด้วยอารมณ์นะครับ ไม่มี พี่แกตอบกลับด้วยเสียงเรียบๆแบบไร้ความรู้สึก นี่คือสปาร์ตา แล้วก็ตามด้วยลูกถีบที่อัดแน่นไปด้วยพลังไฮดรอลิกเต็มๆ ส่งร่างทูตลอยคว้างลงบ่อไปเลย คือแรงปะทะมันมหาศาลซะจนกระดูกแหลกละเอียดในพริบตาเดียวอะครับ โหดจัด แล้วจากนั้นนะ มันก็หันไปหานักรบ สามร้อย คนที่กำลังอึ้งกิมกีกันอยู่ แล้วก็พูดประโยคอมตะเวอร์ชั่นใหม่ว่า ตามฉันมา ถ้าอยากชนะ คือมันไม่ใช่การปลุกใจด้วยคำพูดสวยหรูเรื่องเกียรติยศอะไรเลยนะ แต่มันคือการยื่นข้อเสนอทางยุทธวิธีแบบเหตุผลล้วนๆเลย มาถึงช่วงที่ สาม ครับ กำแพงเหล็กที่เทอร์โมพิลี ในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่อง ก็ต้องรบกันแล้วล่ะครับ แต่บอกเลยว่าสมรภูมิครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะแนวหน้าไม่ได้มีแค่กำแพงโล่มนุษย์ แต่มีกำแพงเหล็กของจริงเป็นผู้นำทัพ แล้วภาพนี้แหละครับ ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าสงครามไปเลย คือตอนที่เปอร์เซียยิงธนูมาเป็นหมื่นๆดอกจนฟ้ามืดอะนะ สปาร์ตันคนอื่นก็ต้องยกโล่ขึ้นมาบังใช่ไหมครับ แต่ผู้นำของเรา t-80 เดินดุ่มๆฝ่าหาธนูเข้าไปเลย คือไม่สนอะไรทั้งนั้น ลูกธนูปักเต็มตัวจนเหมือนเม่น แต่พี่แกยังเดินต่อไปหน้าตาเฉย พวกเปอร์เซียเห็นแล้วแบบขวัญเสียสิครับ เฮ้ย ตัวอะไรวะนั่น ยิงไม่เข้า แล้วประสิทธิภาพในสนามรบของมันน่ะหรอ โอ้โห เหนือคำบรรยาย คือแค่เอาโล่กระแทกทีเดียว ทหารเปอร์เซียก็ปลิวเหมือนโดนสิบล้อชน ฟันดาบทีเดียว ขาดทั้งโล่ทั้งคน แถมระบบในหัวมันยังคำนวณการโจมตีได้แม่นยำร้อยเปอร์เซ็นต์ศัตรูหน้าไหนเข้ามาคือตายในดาบเดียวหมด ขนาดหน่วยที่ว่าเก่งที่สุดอย่างกองทหารอมตะหรือ Immortal นะ ยังโดนมันใช้มือเปล่าๆเนี่ย ฉีกหน้ากากเหล็กออกแล้วขยี้ทิ้งแบบง่ายๆเลย บทที่ สี่ ครับ พระเจ้าปะทะเครื่องจักร คือพอเห็นความโหดที่มันเหนือมนุษย์ขนาดนี้ กษัตริย์เซอร์ซิสที่เรียกตัวเองว่าเป็นพระเจ้าเนี่ย ถึงกับต้องเรียก t-800 เข้าไปคุยด้วยตัวเองเลย แล้วตอนที่ t-800 เดินเข้าไปในเต็นท์ทองคำของเซอร์ซิสนะครับ ระบบสแกนในตาก็ทำงานทันทีเลย ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแล้วก็ประมวลผลชายที่เรียกตัวเองว่าพระเจ้าคนนี้ออกมาสั้นๆ ได้ใจความว่า เป้าหมายเซอร์ซิส สถานะมนุษย์ผู้หลงผิดจบข่าว โคตรปั่น พอเซอร์ซิสขู่ว่าธนูของข้าจะบดบังดวงตะวัน t-800 เราก็สวนกลับไปนิ่มๆ ตามประสาเครื่องจักรเลยครับ ฉันไม่จำเป็นต้องใช้แสงอาทิตย์ เพื่อเล็งเป้าหมาย โอ้โห เป็นการบอกนัยๆว่า ความมืดน่ะ ไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าโว้ย และแล้วก็มาถึงองค์สุดท้ายครับ ตำนานเทพเจ้าเหล็กไหล แต่เรื่องมันก็มีจุดเปลี่ยนจนได้ เมื่อมีคนทรยศไปบอกทางลับให้ทัพเปอร์เซียเข้ามาล้อมได้สำเร็จ t-800 เลยต้องตัดสินใจครั้งสุดท้าย ซึ่งก็คือการเสียสละครั้งสุดท้ายของมันนั่นเอง คือมันคำนวณแล้วว่า โอเค ภารกิจถ่วงเวลาสำเร็จแล้ว มันเลยสั่งให้สปาร์ตันที่เหลือรอดอยู่ ถอยทัพกลับไปส่งข่าว ส่วนตัวมันเองจะยืนหยัดสู้ที่นี่คนเดียว แล้ว t-800 ก็ยืนรับทั้งหอกทั้งธนูเป็นพันๆเล่มเลยครับ จนผิวหนังสังเคราะห์ที่หุ้มอยู่มันฉีกขาดออก เผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของมัน โครงกระดูกเหล็กสีเงินวาววับ ภาพนั้นทำเอาทหารเปอร์เซียตะลึงจนไม่กล้าเข้าไปใกล้อะครับ บอกว่าช็อกไปเลย และนี่แหละครับ คือการโจมตีครั้งสุดท้าย มันหยิบหอกขึ้นมาเล่มหนึ่ง แต่ไม่ใช่การขว้างแบบวัดดวงนะ มันคือการเล็งเป้าด้วยระบบคำนวณวิถีแบบดิจิตอล แล้วหอกเล่มนั้นก็พุ่งแหวกอากาศไปไกลเป็นร้อยเมตร ปักเข้ากลางอก กลางหัวใจของเซอร์ซิสพอดิบพอดี เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นเลยว่า พระเจ้าก็เลือดออกได้เหมือนกัน แล้วร่างของ t-800 ก็ยืนตระหง่าน เป็นเหมือนรูปปั้นเหล็กอยู่ท่ามกลางซากศพของศัตรู ร่างของมันกลายเป็นตำนานที่คนเล่าขานกันต่อไปว่า ในวันนั้นที่เทอร์โมพิลีไม่ใช่มนุษย์หรอกนะที่สู้ แต่เป็นเทพเจ้าเหล็กที่ลงมาปกป้องแผ่นดินกรีซเอาไว้ เห็นไหมครับว่าเรื่องราวนี้มันแสดงให้เห็นเลยว่า แค่เครื่องจักรตัวเดียว ก็เปลี่ยนตำนานการรบที่ยิ่งใหญ่ไปได้เลย แล้วถ้าเป็นประวัติศาสตร์หน้าอื่นๆล่ะครับ จะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามันมีตัวแปรที่เราคาดไม่ถึงโผล่เข้ามาแค่ตัวแปรเดียว โลกเราจะเปลี่ยนไปขนาดไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับ